สวนนี้ก็ ใกล้จะปิดแล้วนะครับ ดูน้ำยางครับไม่ค่อยไหลเลย ได้ไม่เยอะเลยครับ ต้นยางก็ใหญ่อยู่นะครับ สวนนี้จะเป็น มะม่วงหิมพานต์นะครับ ก็ตอนนี้ไม่ค่อยมีลูกแล้วครับ ก็ ขายเป็นไม้ครับให้ คนมารับซื้อไปครับมาตัด ช่วงนี้หยุดไปครับเขาหยุดช่วงปีใหม่ ก็คงจะมาตัดอีกทีหลังปีใหม่ครับ อันนี้ ผมมากรีดจนฝาใบมันจะร่วงหมดนะครับนี่เท่าที่สังเกตก็ใบ จะเริ่มเหลืองแล้วนะครับ ก็กรีดไปเรื่อยๆจนฝาใบมันจะร่วงหมดนะครับ อืม ยางก็ พอได้อยู่ครับแต่ไม่มากเท่าไหร่ ลมแรงด้วยครับวันนี้ นี่ครับ เขาก็ ตัดได้ไปเยอะผมพอสมควรแล้วนะครับไม้ ก็ ตัดไม่กี่ต้นสองสามต้นต้นสองต้นก็เต็มเที่ยวรถแล้วครับ ดูต้นนี้กันบ้างครับ อันนี้ก็ยังได้ไม่เยอะครับ ติด เดินไปกันต่อครับ อืม ลมค่อนข้างแรงครับลมนี่ก็จะมีผล ต่อการไหลของน้ำยางด้วยนะครับ ก็คือมันจะทำให้ไหลน้อย ก็ฝั่งนี้ผมกรีดเป็นมีดแรกนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ ไหลพอใช้ได้นะครับ ต้นนี้ก็โอเคอยู่ครับ เป็นยางพันหกร้อยนะครับ อันนี้เป็นยางที่ปลูกบนเขานะครับ นี่ครับ ลองแพนภาพ ให้ดูนะครับ รอบๆ นะครับ ตอ ที่ เขาตัดไม้ไปขายครับ มีแต่ตอเหลือ นะครับ ดูใบมะ ยางนะครับ เริ่มเหลือง เยอะแล้วนะครับ คาดว่าอีก ประมาณเดือนกว่าๆก็น่าจะ ร่วงหล่นเกือบจะหมดแล้วครับ ก็จะเดินยากหน่อยนะครับ เพราะว่าสวนเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ตัดหญ้า ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยครับ ก็เดินอาจจะสะดุดเถาวัลย์ได้ครับ เดินลำบากนิดนึงก็ต้องเดินระวังนิดนึงครับ นี่ครับ ถือว่าไหล ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ มันเป็นช่วง ปลายฤดูการกรีดยางแล้วครับ ก็คือน้ำยางจะเริ่มน้อยลงแล้วครับ ก็พอมี แต่ไม่ถึงกับเยอะนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะปิด หน้ายาง บางส่วนก็ปิดแล้วนะครับ เพราะว่ามัน บางคนกรีดยางเขาก็จะบอกว่ากรีดแล้วมันไม่ค่อยได้น้ำยางกรีดไปแล้วเหนื่อย เหนื่อยเปล่าครับ เหมือนกรีดไปท้อไปครับ ก็จะเดินยากนิดนึงครับ เดินต้องระวังหน่อย ทางมันขรุขระครับ ดูต้นยางต้นนั้นนะครับ ต้นค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูนี่ว่าน้ำยางจะได้เยอะไหม โอ้ ก็ได้ ใช้ได้อยู่นะครับ ครึ่งถ้วยเลยครับ ต้นยางต้นนี้ค่อนข้างจะใหญ่เลยครับ ดูลำต้นครับ เงียบหน่อยครับ วันนี้ผมมาที่สวนคนเดียวเลยครับ เพราะว่า ปกติถ้าไม่มีเทศกาลวันหยุดคนตัดไม้ก็มาตัดก็จะได้ยินเสียงเลื่อยเครื่องดังจอแจเลยครับ ดูน้ำยางครับ นี่กอไผ่อายุโอ้โห น่าจะสี่สิบกว่าปีเลยนะครับกอเนี่ยครับ ผมเห็นตั้งแต่ผมเด็กๆตอนนี้ผมอายุ สี่สิบกว่าแล้วครับ ก็ยังอยู่เลยครับ อายุยืนมากเลยครับไผ่กอนี้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็ขอให้ เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ มีเงินทองไหลมาเทมาคิดอะไรก็ขอให้สมหวังทุกประการเลยนะครับ ก็ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ